สบายดีพี่น้องมื้อนี้อยู่ที่ร้านลำชีหนึ่งมหาสารคามครับ มาเบิงแม่ใหญ่เพิ่นย่างเนื้องัวเป็นส่วนหยังส่วนใดของเนื้องัวครับยาย
จ้าจ้า ส่วนเสือย่างเสือค่ะ
ย่างเสือบ่
จ้าจ้า
ป๊าด มื้อหนึงนี่ย่างประมาณจักโลครับ
นี่เด้ร้านย่างนี่เขาย่างไว้
โอ้นี่ก็แม่น
นี่ก็แม่นี่ก็แม่
โอ้ นี่ก็แม่น
จ้า
ร้านปิดจักโมงเปิดจักโมงบัดนี้ครับ
บัดนี้สว่างแล้วจ้า
เปิดสว่าง ปิดก็สว่าง
เริ่มเมื่อวานนี่
โอ้เริ่มเมื่อวานนี่เนาะ
จ้าจ้าเริ่มเมื่อคืน
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยลำชีหนึ่งเด้อลำชีหนึ่ง
ลำที่หนึ่งโฆษณาให้นำนะจ้า
ตรงขามบิ๊กซี่เนาะ
จ้าจ้า
สุดยอดสุดยอดบ้านดินดำน้ำซุ่มคือเก่า
บ้านดินดำจ้า
อำเภอกันทรวิชัย สุดยอดพี่น้องตั้งแต่สมัยข่อยยังน้อยกะมากินคือเก่า
จ้า
ลำชีหนึ่งสุดยอดสุดยอดของมหาสารคามอ่ะ อื้อหือ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เพิ่นคัดเนื้อได้อนี่เนื้อหอมห้วยห้วย
นี่แต่เนี่ยดีๆเลยเหรอให้ดี
จอดรถ เนาะจอดรถผ่านก็หอมห้วยห้วยห้วย อื้อหือจอดรถลงไปหอมห้วยเลย
เฮ็ดดีดีตัวว่าดีให้ดีดีตัวโฆษณาให้กัน
เนาะ สุดยอดเลย ครับลำชีหนึ่งมหาสารคามเด้อครับ สุดยอดสุดยอดขอบคุณหลายๆครับ
จ้าจ้า
ว้าว